หอมเกรดอะไร ความเข้มข้นเท่าไหร่ ติดอยู่ทั้งวันหรือเปล่า อยากฉีดหนึ่งสเปรย์แล้วอยู่ยันเย็น อยากฉีดสบายแต่อยู่ข้ามวัน สวัสดีค่ะ PR Group EP ปฐมบท วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะคะว่าเหตุผลอะไรที่มีคำถาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ถามเข้ามากันเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นหอมติดนานแค่ไหน หอมติดนานไหม น้ำหอมเกรดอะไร ใส่ความเข้มข้นเท่าไหร่ ติดแน่นแค่ไหน แล้วจะอยู่ได้นานข้ามวันหรือเปล่า หอมเกรดอะไรความเข้มข้นเท่าไหร่ติดอยู่ทั้งวันหรือเปล่า อยากฉีดหนึ่งสเปรย์แล้วอยู่ยันเย็น อยากฉีดสบายแต่อยู่ข้ามวัน เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะว่า ถ้าอยากทำอย่างนั้นทำยังไง ใช้อะไรแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันค่ะ คำถามที่หนึ่งคือน้ำหอมเกรดอะไรนะคะ น้ำหอมเกรดอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่อยากให้เทียบเกรดเกรด A เกรด B เกรด C เกรดเหมือนเกรดก๊อปเกรด ซี ซี เกรดเคาน์เตอร์แบรนด์จริงๆคือน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์แค่ไปอยู่บน ห้างเฉยๆนะคะ จริงๆแล้วมันมีการจัดหมวดแบบนี้ค่ะ คือหนึ่งความเข้มข้นเนี่ยประมาณไหน สอง อ่าระยะการติดทนแค่ไหนหรือใส่ความเข้มข้นเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็สามคือเป็นน้ำหอม base อะไร base น้ำ base oil ถามอย่างนี้ดีกว่าค่ะ น่าจะได้คำตอบที่ดี สอง ถ้าสมมุติว่าซื้อไปแล้วไม่ชอบอ่ะ คืนได้ปะ โอ้โห มันเป็นคำถามที่แบบคลาสสิกหรือเปล่าวะ คือเมื่อคุณตัดสินใจซื้อไปแล้วนะคะ ไม่มีที่ไหนเขาให้คืนหรอกค่ะ แต่ว่าวิธีที่จะ test ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาบอกค่ะ อืม อันดับแรกถ้าซื้อออนไลน์นะคะ คุณจะต้องรู้โน้ตนะ แต่แต่หลายๆคนไม่ทราบโน้ต เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรื่องของโน้ตพักไว้ก่อน อันดับสอง ถ้าซื้อที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยนะคะ เราจะอ้างอิงจากคลิปที่เราเคยออกกับคุณพอลนั่นก็คือว่าจากตอนแรกนะคะที่เราดมที่ขวดก่อนเนาะ และทีเนี้ยเรารู้สึกคือ คือเรารู้สึกแบบแบบเหมือนประทับใจในครั้งแรกเนี่ย ประทับใจอะไร ชอบกลิ่นหรือเปล่า หรือว่าชอบการออกกลิ่นไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเอ่อมี บี เอ มาบอกว่าเฮ้ยกลิ่นเนี้ยแบบดีเหมาะกับคุณกลิ่นสะอาด แต่ว่าเปิดกลิ่นมามันเปรี้ยวอ่ะ อาจจะไม่ชอบใช่ปะฉะนั้นอยากรู้ต้องลอง หนึ่งคือลองลงกระดาษ สองคือลงผิว ถ้าสมมติคุณคิดว่าเฮ้ยกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เขาแนะนำแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะ เราลงผิวเพื่อเทียบกับกระดาษ เพราะว่าบางตัวนะคะที่มีโน้ตความเขียวเนี่ยลงกับผิวแล้วจะละมุนกว่า แต่ว่าลงกับกระดาษเนี่ยเขียวไม่ไหวเขียวแบบเขียวอีเขียวแบบดมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะบ๊ายบาย ส่วนย้อนกลับมา ถ้าสมมติซื้อออนไลน์ใช่ไหมคะ เราต้องถามที่ร้านก่อนว่า เป็นกลิ่นเบา กลิ่นหวาน กลิ่นผลไม้ กลิ่นออกแป้ง หรือว่ากลิ่นออกดอกไม้ ตัวคุณเองอะรู้หรือเปล่า เอาง่ายๆนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเราบอกว่ากลิ่นหอม หอมหอมแบบไหนอะ ถ้าสมมติว่าเราชอบกลิ่นแนว ถ้าเป็นแนว Armani Code นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเข้มกลิ่นเท่ อ่าแล้วก็เป็นกลิ่นที่มี ความสดชื่นนิดหน่อยนะคะ ตอนเปิดนั่นก็คือเป็นน้ำหอมแนวของผู้ชายนะคะ หรือถ้าคุณบอกว่าชอบกลิ่นแบบแนวทะเลแบบ Bvlgari Aqua อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องถามเขาว่ามีกลิ่นสดชื่นเหมือน feel น้ำทะเลไหม แบบนี้น่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่าชอบกลิ่นดอกไม้ ไม่ชอบซ่อนกลิ่น ไม่ชอบกุหลาบ แต่ว่าในน้ำหอมมีโน้ตกุหลาบเนี่ย จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็นแกนของมัน สมมติว่ากลิ่นนั้นอะ แค่เป็นกลิ่นที่บอกถึงความสะอาด เป็น woody เป็นแนวแบบว่าสดชื่นนะคะ เขาอาจจะมีดอกไม้นิดหนึ่งเข้ามาก็ได้ แต่เราอาจจะต้องถามเขาว่าเป็นกลิ่นแบบดอกไม้กลิ่นหลักไหม ตัวนี้กลิ่นหลักไหม กลิ่นอะไรคือกลิ่นหลัก อย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะถามว่าน้ำหอมอะติดนานแค่ไหน เพราะอะไร เพราะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำหอมได้เท่ากัน อย่างผิวปอเนี่ย เป็นคนที่ มีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าช่วงไหนอาบ น้ำอุ่นนะคะ ก็จะมีผิวที่แห้ง ก่อนที่เราจะฉีดน้ำหอมเนี่ย เราก็จะทาบอดี้โลชั่นก่อนนะคะ เพื่อให้ผิวเรามีมอยเจอไรเซอร์ แล้วก็สามารถฉีดน้ำหอมแอลกอฮอล์ได้ แต่ถ้าคนไหนผิวแห้งนะคะ แนะนำให้ใช้ body oil หรือว่าน้ำหอม oil นะคะ แต้มตามจุดชีพจรนะคะ หรือว่าข้อพับนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยนะคะ มีออกไปไซต์งานบ่อย หรือว่าเป็นเซลล์ออกไปเดินนู่นนี่นั่นบ่อย หรือว่าเดินตรวจงานบ่อย เจ้าของกิจการ คุมคนงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะต้องมี activity ในการเดินบ่อยนะคะ แนะนำว่าให้ฉีดตรงข้อพับเท้าด้วยก็ดีนะคะ เวลาลมพัดเนี่ยกลิ่นก็จะตีขึ้นมาเลยค่ะ ให้จึ้งๆไปเลยนะคะ ถ้า แล้วต่อมานะคะ เรื่องของ กลิ่น อ่ะ อยากได้กลิ่นสดชื่น กลิ่นสดชื่นติดทั้งวัน กลิ่นสดชื่นติดทั้งวัน ติดยังไงล่ะแม่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะบอก คือว่ากลิ่นสดชื่นเนี่ย ด้วยความสดชื่นของเขาอ่ะ มันอยู่ได้แค่ไม่เกินสองชั่วโมงเอง นอกนั้นก็คือจะเป็นกลิ่น middle เลี้ยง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 ไว้ อยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนอ่ะจะทำกลิ่นช่วง top ไปถึง middle อ่ะ ได้อยู่นานกว่ากันจนกว่าจะมาถึงช่วง base ที่ติดผิวอะนะคะ ทีเนี้ยเรื่องสภาพอากาศมันก็มีผลนะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองร้อน แล้วมันจะอยู่เหมือนเมืองนอกได้ปะล่ะ อย่างถ้าเราไปฮ่องกง แล้วเราได้กลิ่นของคนที่แบบฉีดอู้สวยๆหวานๆ เดินห่างไปร้อยเมตรแล้วนะ ก็ยังได้กลิ่นอยู่นะคะ กลิ่นนางก็จะอวนมา อันนี้คือประสบการณ์ตรง แต่พอมาอยู่ที่ไทย ไม่นานค่ะ หาย แต่ว่ากลิ่นนั้นน่ะมันจะติดอยู่ที่จมูกเราเท่านั้นเองนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นนางยังอยู่ แต่จริงๆแล้วคือกลิ่นนางไปแล้วจ้า ทีเนี้ยเรื่องของว่าแต่เราชอบกลิ่นสดชื่นอะแต่เราแบบ ก็ฉีดได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ย เออคือเราไม่อยากฉีดบ่อยเอาอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้ฉีดที่ชุดค่ะ ฉีดที่ชุดค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีแต้มตรงช่วงนี้นะคะ หรือ อ่าพกไปค่ะ แนะนำว่าให้พกดีกว่า ถ้าสมมติว่าคุณอัดเยอะๆเนี่ย ไอ้โทนกลิ่นสดชื่นเนี่ย แน่นอนว่าเปิดมาต้องเป็น citrus นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยไม่ชอบกลิ่นมันเปรี้ยว มันอาจจะไปทำร้ายคนรอบข้างก็ได้ หรือบางคนคุณชอบแบบกลิ่นมัดหนักๆ กลิ่น animalic กลิ่นหวานอ้วนๆ คือเราฉีดอะเราแบบสะใจอะเราหวาน เราสะใจ เราจึ้ง แต่ว่าคนข้างๆนะคะ เขาเวียนหัวไม่ไหว ฉะนั้นฉีดแต่พอดีแล้วหาตัวกดแบ่งพกไปดีกว่านะคะ อันนั้นจะน่ารักกว่าค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอากาศอยู่เมืองไทยอ่ะยังไงก็กลิ่นกระจายออกไปเร็วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คำถามต่อมาคือ ชอบกลิ่นหนักๆแน่นๆน่ะ คือแล้วเราถามว่าชอบจริงหรอ บางคนเนี่ยชอบกลิ่นสดชื่นนะ แต่ต้องซื้อกลิ่นหนักๆแน่นๆ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเหงื่อเยอะนะคะ นั่นก็คือจะบอกว่าจริงๆกลิ่นที่มีความเป็น floral หรือว่าความหวานหนักๆช่วงกลางถึงท้ายเนี่ยนะคะ กับคนที่ต้องมี activity เดินไปเดินมาเยอะๆเนี่ย เวลาเหงื่อออกเยอะเนี่ยนะคะ เขาก็จะเขาเรียกว่า กลิ่นมันจะแบบ เป็นโปร่งๆขึ้น มันซ่าขึ้นอะเนาะ มันโดนเหงื่อ แต่จะบอกว่า ทางที่ดีเนี่ย ก็อยากให้ฉีดกลิ่นแบบ layer กันก็ได้ เอาแบบว่ากลิ่นโปร่ง กลิ่นทึบเสร็จแล้วก็กลิ่นโปร่งตามนะคะ จะได้ความรู้สึกแบบว่าอโรมามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ จริงๆอ่ะก็ทยอยฉีดดีกว่า เลือกกลิ่นหวานก็ได้ คนเหงื่อเยอะเลือกกลิ่นหวานไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะว่าเหงื่อเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนไปชะล้างอ่ะ แล้วกลิ่นหวานหนักๆอ่ะมันก็จะเบาๆลงนะคะ ถ้าคนที่แบบว่าเดิน activity อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ แต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยก็แนะนำให้ฉีดแบบพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแค่เราเดินผ่านอ่ะคนอื่นก็ได้กลิ่นนะ แต่แค่ว่าตัวเราเองอ่ะชินกลิ่นไง ก็เลยไม่ได้กลิ่น อืม คำถามอะไรอีกอะ ฮะ อะไรนะ อืม
อี ดี พี อี ดี ที น่ะ อี ดีพี
น้ำหอมเข้มข้นอยู่ได้นาน
อี ดีทีซื้ออะไร
ไหมเหรอ
เอาที่ใส่หัวน้ำหอมเข้มๆอ่ะ
แล้ว อ๋อ โอเค
เอาที่แบบอยู่ได้นานๆอ่ะติดผิวว่าแต่แบบโปร่งๆมีเป้า
น้ำหอม ต้องซื้อแต่น้ำหอม อี ดี พี ใช่ไหม เอาจริงๆแล้วคืออี
ไม่รู้ว่าอี
ดี พี กับอี
ดี ที หรือ อีดี
ดี ทีอ่ะ
พีอ่ะตกลงเรื่องอะไรอ่ะ
การติดทนของบางแบรนด์ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ แต่แค่ว่าในสัดส่วนของ อี ดี ที เนี่ยเขาจะมีสัดส่วนของช่วง top middle เนี่ยสูงกว่า เพราะเขาให้ความรู้สึกโปร่งแล้วก็ใช้ง่ายกว่าเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ บางกลิ่นเนี่ยนะคะ อันนี้ฝากถึงคนที่ทำน้ำหอมด้วยนะ คือบางกลิ่นอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่สมควรที่จะใส่ในสัดส่วนที่แบบไม่เยอะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ใส่เยอะไปถึงแบบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย มันจะทำให้แบบ กลิ่นมันจมอ่ะ กลิ่นมันไม่สดใสเท่าที่มันควรที่จะเป็น อย่างนั้นดีกว่า คืออย่าไปยึดติดแค่ว่าอ๋อลูกค้าบอกต้องติดแน่นติดแน่น แต่เอาจริงๆแล้วเวลาคุณซื้อน้ำหอมแบรนด์อะไม่เห็นคุณไปบ่นอย่างนี้เลยนี่ใช่ไหมเออคืออยากให้แบบเอา เอาความอคติออกไปก่อนว่า อันนี้คือของไทยนี่คือของต่างประเทศ เอาให้ดูว่า เราใช้แล้วเราชอบหรือเปล่า ผิวเราโอเคหรือเปล่า แล้วเราความรู้สึกเราได้หรือเปล่า feeling เราไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้า feeling มันได้มันหอมอะ ซื้อพกไว้ติดกระเป๋าไปเลยจ้า อันนั้นดีที่สุด ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมา เดี๋ยวจะมาอัดคลิปอีกนะคะ นี่ไม่ได้เป็นการฟาดนะ แต่ว่าเป็นการแบบว่าคุยสนุกสนุกเหมือนแบบเพื่อนสาวคุยกันว่าแบบเธออย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ เธอถ้าไป test ที่เนี่ยต้องแบบนี้นะ ส่วนใครที่ไปซื้อน้ำหอมที่แบบร้านที่มันเป็นแบบ อ่า marketplace ที่ไม่ได้มี บี เอ ประจำนะ อย่างสมมติอะไม่ต้องสมมติหรอก เนี่ยเข้าไป Eve and Boy เลย คือบางทีพนักงานเขาก็จะแนะนำเราเหมือนแบบว่า เอ่อกลิ่นนี้นะคะ อ่า อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ใช้กลิ่นนี้นะคะ ดาราคนนี้ใช้กลิ่นนี้หอมมาก คือมันหอมทุกอันอะ เออ แต่ทีเนี้ย เราเนี่ย ต้องเลือกโทนนะคะ ที่ที่เราชอบ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าวิธีเลือกโทนนะคะ เลือกยังไง Amber เอยอะไรเอย Woody เอยอะไรเอยคืออะไรนะคะ Floral ยังไง กุหลาบ ดอกไม้สีขาว ดอกไอริสสีม่วงอะไรเงี้ย ดูยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ